ตอนนี้คือทุเรียนไทยเป็นทุเรียนประเทศที่ส่งออกทุเรียนมากที่สุดในโลก แต่ทุเรียนที่ดีที่สุดในโลกมันไม่ใช่ทุเรียนเรา กลับกลายเป็นมูซันคิงคือทุเรียนที่ดีที่สุดในโลก
สนับสนุนโดย ชัวชัวฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นต้องชัวชัว
และ เอ็ม ทู หยุดการร่วงของดอกและผล ขยายสะโพกในสับปะรด ต้อง เอ็ม ทู ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เปิดรายการมาก็คงจะเป็นที่คุ้นหูคุ้นตานะครับมิสควีนนะฮะผลไม้เยือกแข็งนะแม่น้องครับสวัสดีครับแม่น้องครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณแชมป์ค่ะ
นะฮะมาพูดคุยกันในเรื่องของการเกษตรผสมผสานกับการแปรรูปผลไม้นะครับเป็น
และการทำส่งออก
ครับและในเรื่องของการส่งออก
ทุเรียนไทยแล้วก็ผักไทยด้วยค่ะ
นะฮะ
ผักผลไม้ไทยค่ะ วันนี้มาเจอกับแม่อีกแล้ว แล้วถ้ามาเจอกับแม่เราต้องมีเรื่องเล่าดีๆ มีข่าวดีๆ มาคุยกันนะคะสำหรับเกษตรกรทั่วประเทศไทยเราไม่ใช่ว่าแม่ทำแต่ทุเรียนส่งออก หรือว่าทำแต่ผลไม้ส่งออก เรามีทั้งผักและผลไม้ แต่ อี พี เนี้ยเรามาคุยกันเรื่องของทุเรียนก่อน และเราจะมีเรื่องเล่าอะไรดีๆ มาฝากกับเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรทุกคนด้วยนะคะ
ครับแม่น้องครับนะผมก็เป็นนักวิชาการนะครับในเรื่องของการเกษตรนะครับในเรื่องของกระบวนการการผลิตนะผลิตยังไงให้ได้ของคุณภาพโดยเฉพาะในเรื่องของทุเรียนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ นี่ค่ะ เรามีนักวิชาการเกี่ยวกับการผลิต และแม่คืออ่าผู้ส่งออก เราต้องธุรกิจธุรกิจจะรันได้ดี เราต้องมีทั้งต้นทางและก็ปลายทาง เราจะทำให้สองคนคือนักวิชาการเกษตร เกษตรกรและก็แม่มาเจอกัน แล้วเราจะได้ก้าวร่วมมือและก้าวไปข้างหน้าด้วยกันค่ะตัวแม่เองทำทุเรียนมาทำเกี่ยวกับอาชีพเกี่ยวกับผลไม้แล้วก็อาชีพเกี่ยวกับเกษตรเนี่ยตั้งแต่อายุสิบกว่า
ครับ
ตอนนี้แม่ห้าสิบแล้วก็นะคงหลายสิบปีแล้วแหละคงจะพอพอจะมีความรู้มั่งแหละที่จะออกมาแบ่งปันให้กับเกษตรกรแล้วก็แบ่งปันให้กับเกษตรกรไม่ว่าเกษตรกรทุกคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเกษตร
<laughs> ครับ
ทุกคนอยากจะทำส่งออกด้วยตัวเอง แต่เราจะทำยังไงให้เกษตรกรสามารถส่งออกได้ด้วยตัวเองมันมีวิธีและมันไม่ใช่เรื่องยากและมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวที่เกษตรกรจะสามารถทำได้ เรามาร่วมมือกันระหว่างทางเกษตรกรแล้วก็ทางผู้ส่งออก เราต้องร่วมมือกันแล้วก็ไปด้วยกันเดินไปด้วยกัน
ครับ
ให้ทำให้อนาคตของเกษตรกร ให้เกษตรกรสามารถส่งออกได้เหมือนเกษตรกรทาง ญี่ปุ่นเกษตรกรอเมริกาเกษตรกรไต้หวันประเทศหลายๆประเทศที่เกษตรกรเขาร่ำรวยกว่าอาชีพอย่างอื่น
แม่น้องอยากจะทำให้เกษตรกรบ้านเราเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มีความมั่นคงยั่งยืน
ใช่ค่ะ
นะครับมีรายได้ที่ที่ดีกว่าอาชีพอื่นๆ
ใช่เพราะว่าประเทศไทยคือประเทศของเกษตรกร
ครับ
ประเทศเพาะปลูกถือว่าเป็นประเทศที่ ดีกว่าประเทศหลายประเทศอย่างสมมติว่าตะวันออกกลางนั้นไม่สามารถพืชทาง
ครับ ไม่สามารถเพาะปลูกอะไร
เพาะปลูกอะไรได้แต่ประเทศเราเป็นประเทศที่โชคดีสามารถเพาะปลูกอะไรก็ได้
ครับ ครับ
สามารถเป็นครัวของโลกได้เราจะทำให้เกษตรกรเป็นผู้ส่งออกและประเทศไทยเป็นครัวของโลก
ครับแล้วกระบวนการวิธีในการทำของของแม่น้องเนี่ยนะคือทำยังไงก็ได้ให้ผลผลิตเนี่ยมีมูลค่าสูงขึ้น
ใช่ใช่
ไม่ใช่เฉพาะทุเรียนอย่างเดียวนะครับนะพืชทุกชนิดที่ปลูกได้ในบ้านเรา
ใช่ค่ะ ใช่
นะทำยังไงให้ราคาดีที่สุด
ใช่แล้วเราจะเปลี่ยนมุมมองให้เกษตรกรอ่าว่า วันหนึ่ง พืชผลทางเกษตรล้นตลาด
ครับ
เราทำยังไงให้มันไม่ล้นตลาดให้มันมีราคาคงที่และได้ราคาที่
ครับ ครับ
แน่นอนว่าเราปลูกมาแล้วเราสามารถสร้างกำไรให้กับเกษตรกรได้
ครับโดยเฉพาะในประเทศไทยเราเนี่ยฮะการปลูกพืชในส่วนใหญ่เราจะปลูกพืชตามฤดูกาล
ใช่ค่ะ
นะให้ผลผลิตตามฤดูกาล
ใช่ค่ะ
ทุกคนทำได้ก็ทำได้เหมือนกันหมด
ทำได้เหมือนกันหมด
เวลาของไม่มีก็ไม่มีเหมือนกันหมด
ไม่มีเหมือนกันหมด
นะแม่น้องมีวิธีการที่จะทำให้สินค้าเกษตรของบ้านเราของประเทศไทยเราเนี่ยสามารถทานได้ทุกวัน่
ใช่ค่ะ ใช ใช่เพราะว่าผลไม้พืชทางเกษตรมี
ฮะ
season มีฤดูกาลแต่มันจะมีราคาแพงต่อเมื่อมันไม่มีสินค้าในตลาดแต่เราจะทำยังไงให้ ช่วงที่สินค้าไม่มีแต่เราสามารถมีสินค้าสต็อกสินค้าขายได้ทั้งปีขายนอกฤดูกาลได้ทำเม็ดเงินให้กับเกษตรกร
การที่ สินค้าเกษตรเราเนี่ยจะได้ราคาดีจะประสบความสำเร็จในอาชีพตรงนี้นะฮะหนึ่งเนี่ย ตัวเกษตรกรเองต้องทำได้ผลผลิตก่อน
ใช่ต้องทำให้ผลผลิตที่มีคุณภาพ
นะครับ นะครับ อย่างที่สองก็คือกระบวนการช่องทางในการจัดจำหน่าย
จัดจำหน่าย
นะครับซึ่งตรงนี้ภาครัฐต้องเข้ามาช่วย
ใช่ค่ะ
นะฮะ ช่วยทั้งวิชาการเกษตรกรด้วยช่วยทั้งหาช่องทางในการส่งออกให้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่างแม่น้องนะครับช่วยในเรื่องของการลงทุนแปรรูปนะทำให้
ใช่ค่ะ เรามีโรงงานโดยที่เกษตรกรไม่ต้องสร้างโรงงานทิ้งมูลค่าทิ้งหลายร้อยล้านเพื่อจะมาผลิตสินค้าของสวนตัวเองแต่เราจะรวบรวมเกษตรกรมาเป็นกลุ่มแล้วเราจะมาผลิตสินค้าภายใต้แบรนด์ของเกษตรกรแล้วเราจะทำตลาดต่างประเทศให้ค่ะ
อ่า ครับ ครับ ก็คือสินค้าโดยเฉพาะในเรื่องของทุเรียนในวันนี้นะครับนะทุเรียนเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันจะมีทุเรียนอยู่หลายๆหลายๆชนิดหลายๆพันธุ์เยอะมากเลย
พันมาก ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะฮะ
ตอนนี้คือทุเรียนไทยเป็นทุเรียนประเทศที่ส่งออกทุเรียนมากที่สุดในโลกเป็นอันดับหนึ่งของโลกว่าเราส่งทุเรียนออกต่างประเทศมากที่หนึ่งแต่ ทุเรียนที่ดีที่สุดในโลกมันไม่ใช่ทุเรียนเรา กลับกลายเป็นโมซันคิงคือทุเรียนที่ดีที่สุดในโลก แต่แม่นะคือความที่เราเป็นคนไม่เคยยอมแพ้อะไร ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตเกิดอะไรก็แล้วแต่เราไม่เคยยอมแพ้ เราก็ไม่อยากให้เกษตรกรยอมแพ้ เราได้ที่หนึ่งของโลกในเรื่องการส่งออก แต่เราต้องเอาที่หนึ่งเรื่องของรสชาติของคุณภาพทุเรียนไทยให้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกให้ได้ อยากขอความร่วมมือของเกษตรกรเรามาช่วยกันพัฒนาทุเรียนไทยให้เป็นทุเรียนที่ดีที่สุดในโลกให้ได้
เดี๋ยวผมต้องถามแม่น้องนิดหนึ่งว่าคำว่าทุเรียนที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยเขาเขาเขาวัดกันตรงไหนฮะอะไรบ้าง
เขาวัดกันความต้องการ
ความต้องการอืม
รสชาติของ
ทุเรียน
ทุเรียนที่คนจีนชอบมากที่สุดคือทุเรียนโมซันคิง
ครับ ครับ ครับ
แล้วเราต้องมีทุเรียนของเราสิที่มันมีรสชาติใกล้เคียงกับโมซันคิงแล้วถูกใจ
ฮะ ครับ ฮะ
ผู้บริโภค
แสดงว่าทุเรียนหมอนทองที่เราส่งออกเยอะที่สุดเนี่ย แม่น้องยังมีความรู้สึกว่ายังยังไม่ใช่ทุเรียนที่ดีที่สุดในโลก
เราไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทุเรียนที่ดีที่สุดในโลกแต่มันไม่ถูกใจของคนจีนอันนี้เขาวัดจากประเทศจีน
ของผู้บริโภค ครับฮะ
เพราะว่ามาเลส่งทุเรียนโมซันคิงเข้าประเทศจีน
ครับ
แล้วถูกใจคนจีนมากรสชาติเขาถูกใจคนจีนแต่จริงๆแล้วทุเรียนไทยอีกพันหนึ่งก็คือสาลิกาเนี่ยถูกใจคนจีนแต่ว่ามันเป็นพันธุ์ที่
ครับ ครับ มีน้อย
มันน้อยมาก
ครับ
เราก็เลยบอกว่าเมื่อนักวิชาการมาเจอแม่แม่ก็เลยบอกว่าทำไมเราไม่ รวบรวมเกษตรกรปลูกสาลิกาหรือก้านยาวถ้าก้านยาวเราสามารถมีวอลุ่มมีวัตถุดิบส่งออกมากเราสามารถทำตลาดได้แล้วเราไปชนกับเขาสิว่าเขาบอกว่าโมซันคิงเป็นทุเรียนที่ดีที่สุดในโลกทำไมเราไม่มีทุเรียนพันธุ์ของบ้านเราที่ดีที่สุดในโลกด้วยบริษัทเราเนี่ยเป็นบริษัทที่นำเข้าผลไม้จากทั่วโลกปีละ
ครับ ครับ
สามสี่ พันตู้คอนเทนเนอร์ที่นำเข้ามาเราก็จะมีคู่ค้าที่อยู่ทั่วโลก
ครับ
เราสามารถจะผลักดันสินค้าเกษตรเราเนี่ยออกไปทั่วโลกได้เราก็เลยบอกเฮ้ยเมื่อในเมื่อเรามีตลาดเกษตรกรมีวัตถุดิบมีผลผลิตเราน่าจะมาส่งเสริมกันมาร่วมมือกันให้เกษตรกรหนึ่งไม่จำเป็นต้องเราต้องไปส่งที่ลงไปให้คนอื่นเพื่อจะแพ็คทุเรียนเราเพื่อส่งออกแต่ให้เกษตรกรน่ะ
ครับ ครับ
รวบรวมกันรวมตัวกันและทำลงเราขึ้นมาทำแบรนด์เราขึ้นมาแล้วเราก็ส่งออกสมมติส่วนนี้ตัดก่อนส่งก่อนส่วนนี้ตัดทีหลังเราก็ไล่ส่งกัน
ครับ
ให้มีสินค้าของเกษตรกรเนี่ยมีอยู่ในตลาดซึ่งตอนนี้เรามีตลาดอยู่ทั้งหมดสิบสามมณฑลในประเทศจีน
ครับ ครับ
สิบสามมณฑลเนี่ยถือว่าใหญ่มากแล้วประเทศไทยทั้งประเทศเนี่ยปลูกกันนะส่วนมากก็ไปสิบสามมณฑลเนี่ยในประเทศจีนซึ่งทุกวันนี้ผลผลิตไม่พอแต่เราอ่ะได้ราคาเนี่ยวันณวันนี้เราอาจจะพอใจในราคาที่เราได้แต่เราไม่รู้อนาคตข้างหน้าเพราะว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราก็รู้ทราบกันอยู่ว่าตอนนี้ลาวปลูก
ครับ
พม่าปลูก
พม่าปลูก
เขมรปลูก
ครับ
ปลูกกันหมดแล้วนะคะแม่ซื้อของพม่ามาแล้วของพม่าลูกสวยมากทรงสวยมากเพราะมันเป็นดินใหม่ที่มีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์
ฮะ ครับ ครับ ฮะแสดงว่าเราอยู่กับที่อยู่เฉยๆไม่ได้
ใช่เราอยู่เฉยไม่ได้แล้ว
นะเพื่อนบ้านเรามีโอกาสนะมีโอกาสที่จะแซงเรานะแต่วันนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
เกษตรกรมั่นใจในผลผลิตของเราก่อนนะครับว่ามีตลาดรองรับถ้าเกษตรกรมีตลาดรองรับแม่น้องเขากล้าลงทุน
ใช่ค่ะ ใช่ เขากล้าลงทุนใช่ไหมเพราะว่าคุณแชมป์อยู่กับเกษตรกร
กล้าทำ และ ครับนะทุกทุกคนเลยฮะเกษตรกรทุก ทุกคนที่ผมสัมผัสนะครับแม่น้อง
ค่ะ
เขาอยากจะทำเขาอยากจะลงทุน
ใช่แต่เขาไม่มีตลาด
แต่เขาไม่มีตลาด
แล้วก็ไม่มีใครเคยมาให้ความรู้แล้วก็ส่วนมากเกษตรกรก็พูดกันตรงๆก็โดนหลอกมาเยอะให้ปลูกอะไรมาก็ไม่มีตลาดให้ปลูกแล้วผลท้ายก็ล้นตลาดไม่มีที่ขาย
ครับ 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 ลง คือเกษตรกรเนี่ยเป็นผู้ลงทุนที่แบบรออนาคต
ใช่
นะครับแล้วก็โดนทิ้งโดนเทเนี่ยโอ้โหเยอะมากๆนะฮะคราวนี้แม่น้องจะทำไงให้เกษตรกรเกษตรกรมั่นใจได้ว่าเขาสามารถขายได้ทุกลูกทุกไซส์จริงๆอะฮะ
อืม ใช่ มั่นใจได้ถ้าวันนี้เราทั้งเกษตรกรและแม่เป็นผู้ส่งออกเรามาคุยกันมาร่วมมือกันแม่จะตอนนี้เราอ่ะกับมหาลัยหอการค้ากำลังทำแพลตฟอร์มหนึ่งขึ้นมาเพื่อเอามาใช้มาช่วยให้เกษตรกรสามารถทำส่งออกได้ง่ายขึ้นและสามารถเกษตรกรสามารถตรวจสอบได้ว่า วันนี้ราคาทุเรียนเท่าไหร่วันนี้เราพอใจในขายราคาทุเรียนราคานี้สามร้อยบาทไหม เกษตรกรเหลือสต็อกอยู่เท่าไหร่
อืมครับ
ในห้องเย็น
ครับ
คือเราจะมาสอนให้เกษตรกรรู้จักคำว่าแปรรูป
ครับ
ทุเรียนและก็รู้จักคำว่าการส่งออกทุเรียนลูกสดด้วยตัวเอง
ครับ
ค่ะ
นะโดยปกติในการแปรรูปทุเรียนหรือแปรรูปทุกๆสิ่งที่เป็นพืชผลทางการเกษตร
พืชผลทางการเกษตร
การการแปรรูปคือการคงสภาพไว้
ใช่ค่ะ
นะฮะให้ให้ได้ให้ได้เขาเรียกว่าได้ได้รสชาติที่ยังคงเดิมมากที่สุด
ใช่ค่ะ
หรือมีรสชาติใหม่ที่อร่อยกว่า
ชาติที่ดีกว่าอร่อยกว่าใช่ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็สร้างราคาได้มากกว่าที่เราจะมาขายทุเรียนลูกสดหน้าที่ของแม่หนึ่งเพิ่มมูลค่าของสินค้าเกษตรสองหาตลาด
ครับ เพิ่มมูลค่าเพิ่มมูลค่า ครับ
ให้พอกับวัตถุดิบที่เกษตรกรสามารถผลิตมา
ครับ ครับ นะวันนี้นะฮะก็เป็นถือว่าเป็นโอกาสดีของพวกเราที่เป็นเกษตรกรนะครับที่แม่น้องอ่าพยายามหา connection หาคนที่มีความรู้ทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนเนี่ยเพื่อมาช่วยให้เกษตรกรนะครับให้ได้มีผลผลิตอย่างต่อเนื่องแล้วก็รักษาต้นโดยเฉพาะในเรื่องของทุเรียนเนี่ยนะแม่น้องอยากจะทำเป็นลักษณะเป็นกลุ่ม
ใช่ค่ะ ช่วยค่ะ แม่ ใช่อ่ะ เป็นกลุ่ม
แล้วเอาภาครัฐเนี่ยอาจจะเป็นธกสเนี่ยเอาปุ๋ยเอายาเอาวิธีการในการดูแลรักษาเนี่ยไปให้เขาเลย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะไปให้ใส่ให้เขาแล้วเราก็รับซื้อกลับมาแล้วก็
นะ ครับ เอาผลผลิต
กลับมาแล้วเราก็
แล้วก็หักค่าปุ๋ยค่ายากันไป
ใช่แล้วก็ให้เกษตรกรรู้จักตลาดด้วยการ คู่ค้าทุกคนเข้ามาปุ๊บสามารถมาดูสินค้าเกษตรกรที่เราทำแปรรูปไว้หนึ่งอ่าเริ่มต้นง่ายๆเราทำแช่แข็งไว้เกษตรกรขายแช่แข็งได้โลเท่าไหร่โลละสองร้อยไม่เกินสองร้อยสามสิบ
ครับ ครับ ครับ
แต่เกษตรกรจะได้ขายแช่แข็งได้โลละสามร้อยโลละสองร้อยแปดสิบ
อืม
สองร้อยเก้าสิบ สามร้อย บาทซึ่งราคาแบบนี้มันเป็นราคาส่งออกซึ่งเกษตรกรไม่มีวันที่จะได้ตรงนี้แน่เพราะว่า
ครับ ครับ
โดยผู้ส่งออกก็จะเขาต้องทำส่วนต่างผลกำไรแต่วันนี้เราอ่ะจะเอาราคาพวกนี้มาชนให้เกษตรกรเองเลยและเกษตรกรจะสามารถส่งออกได้เองเคาะราคาเองผ่านแพลตฟอร์มซึ่งแพลตฟอร์มนี้ก็เป็นภาครัฐช่วยเรา
ครับ ครับ
เรากับกระทรวงเกษตรร่วมกัน
ครับ
กับผู้ใหญ่ที่จะช่วยผลักดันเนี้ยผู้ใหญ่บอกว่าไงไหมอยากเห็นภาพเกษตรกรเราอ่ะได้ส่งออกเอง
ครับ
ด้วยตัวเองเราก็เลยบอกว่าถ้าเกษตรกรหนึ่งคนไม่สามารถส่งออกได้ตัวเองเพราะว่าอะไรว่าอะไรรู้ไหมจะทำแบรนด์ของเกษตรกรให้ดังด้วยสวนเดียวเนี่ยทำไม่ได้เพราะว่า วัตถุดิบไม่พอป้อนตลาดแต่เราจะทำยังไงให้วัตถุดิบของเกษตรกรสามารถวนเวียนอยู่ในตลาดตลอดฤดูกาล
วันนี้ก็คงจะได้ความรู้กันพอสมควรนะครับนะแม่น้องก็ให้โอ้โหไอเดียให้วิธีการมุมมองในการคิดนะที่จะไปพัฒนาต่อเนื่องนะครับให้เราเป็นเกษตรกรที่มีความมั่นคงและก็ยั่งยืนนะฮะผลผลิตของเราที่จะได้นะครับจะต้องราคาไม่ตกลงนะครับทำยังไงวิธีการรวบรวมกลุ่มนะแม่น้องมีทรัพยากรแม่น้องมี
ค่ะ
connection นะที่จะช่วยเหลือพวกเราทุกท่านวันนี้ต้องขอขอบคุณ
มีตลาด ใช่ค่ะ เพียงแต่ฝากเกษตรกรเรื่องคุณภาพ
ครับ ครับ วันนี้นะฮะก็ต้องขอฝากเกษตรกรในเรื่องของคุณภาพ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณแม่น้องอีกสักครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ